สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BB Spiritts นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องที่หลายคนอาจจะทราบข่าวมานานมากหรือบางคนอาจจะไม่รู้เลยนะครับ เรื่องของบาร์บี้ฉบับคนแสดง หลายคน คุ้นๆกันบ้างหรือเปล่าครับว่าเคยได้ยินไหมเนี่ยคือเป็นโปรเจกต์ที่ ประกาศตั้งแต่ปี 2015 และตอนเนี้ย 2021 แล้ว เรายังไม่เห็น อะไรเลยจากโปรเจกต์บาร์บี้คนแสดงนี้ งั้นเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแล้วก็เล่า ตั้งแต่ที่มาที่ไปเลยนะครับว่า โปรเจกต์นี้มันเริ่มเมื่อไหร่แล้วปัจจุบันนี้มันอยู่ที่จุดไหนแล้วล่าสุดของการอัปเดตนะครับ เดี๋ยวขออ่านข่าวให้ฟังหน่อยละกัน โปรเจกต์นี้เริ่มที่ Sony Pictures นะครับ กับ Mattel ได้วางแผนร่วมกันว่าจะสร้าง Barbie Live Action นะครับ โดยที่ประกาศในปี 2015 นะครับ ได้ คนเขียนอย่างคุณ Diablo Cody นะครับ ที่จะมาเป็นคนเขียนบทให้ แล้วก็วางกำหนดไว้ว่าจะให้ฉายในมิถุนาปี 2017 เป็นไงล่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ดูเลย แล้วในปี 2016 ก็มีการประกาศว่า เอมี่ ชูเมอร์จะมารับบทบาร์บี้ แต่ก็มีการประกาศภายหลังว่าเธอ ได้ออกจากโปรเจกต์นี้เพราะว่ามีคนไปด่าเธอในโซเชียลมีเดียเยอะด้วย แล้วก็อาจจะ ว่าเธออาจจะมาคิดดูแล้วโปรเจกต์นี้อาจจะไม่เหมาะกับเธอ เธอก็เลยออกจากโปรเจกต์นี้นะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องคิวงาน ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วในปีนั้นก็มีการเผยพล็อตหลักๆ คร่าวๆว่าบาร์บี้จะเป็นบาร์บี้ฉบับคนแสดงนี้จะเกี่ยวกับอะไรนะครับ คือบาร์บี้ฉบับคนแสดงบาร์บี้ฉบับนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบาร์บี้ได้อยู่ในเมืองที่เป็นบาร์บี้แลนด์เต็มไปด้วยบาร์บี้ และวันหนึ่งเธอได้มาอยู่ในโลกของความเป็นจริง น่าจะทำนองทะลุมิติเข้ามา แล้วก็เธอได้เรียนรู้ว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้อง perfect เสมอไป คือพล็อตก็เผยออกมาแค่นี้นะครับ แล้ว ต่อมา ในปี 2017 ก็มีการเผยว่านักแสดงที่จะมารับบทบาร์บี้แทนคุณเอมี่ชูเมอร์ก็คือแอน แฮทเวย์พร้อมได้ผู้กำกับหญิงอย่างอเลตีโจนส์นะครับ ซึ่งกำหนดการดั้งเดิมคือฉายปี 2017 แต่ว่าทีนี้เขาก็ผลักไปฉายในปี 2018 เลื่อนไปปี 2018 แล้วในปี คนที่เขียนสคริปต์ก็บอกว่าขอถอนตัวจากการทำ Barbie Live Action นี้ เพราะว่าเขายุ่งเกี่ยวกับการทำสคริปต์ให้เรื่องอื่นแล้วเขาคิดว่าเขาไม่เหมาะกับบท ในการทำบทให้ Barbie เรื่องนี้ เขาก็จะออกทำให้ Barbie เรื่องนี้ ได้ ถูกเลื่อนไปอีกในปี 2020 แล้วเมื่อเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน Mattel มีรายได้มากพอที่จะแบ่งที่จะแยกส่วนของตัวเอง แยกสาขาของตัวเองมาเป็น Mattel ที่คอยดูแลพวกสื่อคอนเทนต์ภาพยนตร์นะครับ ก็เมื่อ Mattel ได้ตั้งสาขาตรงนี้ว่า Mattel Film นะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนจาก Sony มาเป็น ค่าย Warner Brothers แทน ในการที่จะสร้างบาร์บี้ฉบับคนแสดงนี้ แล้ว Warner ก็ได้ไปทาบทามมาร์กอตโรบี้ให้มารับบทบาร์บี้ ต่อมาเธอก็ตอบโอเค ฉันจะเล่นเป็นบาร์บี้เอง ก็เลยตอนนี้ได้คนที่จะเล่นเป็นบาร์บี้แล้วนะครับ ก็คือมาร์กอตโรบี้และเธอไม่มาแค่อย่างเดียว คือเธอมาพร้อมกับ เอาบริษัทของเธอเนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย และผมมองว่า Barbie Live Action มันน่าจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้าง empower ผู้หญิง พอสมควร เพราะว่ามาร์กอตโรบี้เนี่ยก็เป็นนักแสดงที่ส่งเสริมเรื่องของความเท่าเทียมเรื่องสิทธิสตรีด้วยนะครับ ก็เธอขนาดยอมเอาบริษัทของตัวเองมาเป็นโปรดิวเซอร์ของ Live Action ตัวนี้ก็น่าสนใจครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงกันนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีกำหนดฉาย เพราะว่ากำหนดเดิม ว่าจะฉายปี 2020 แต่ว่าด้วยโควิด หรือ มาร์กอตก็ ช่วงนั้นก็น่าจะไม่ว่างถ่ายทำด้วย ก็เลยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดที่จะวางฉาย แต่คิดว่าตอนนี้ก็คงอยู่ในการเตรียมสร้างวางแผนอะไรต่างๆแล้วนะครับ คือเราก็รอดูเพราะว่าโปรเจกต์นี้มัน delay มานานมากตั้งแต่ปี 2015 ที่เริ่มประกาศ จะรู้เหมือนกันครับว่ามันจะออกมายังไง หวังว่ามันจะไม่ออกมาดูตลกนะครับ เพราะว่าผมก็มองว่าบาร์บี้เหมาะแก่การทำเป็นแอนิเมชันมากกว่า หรือแค่ผม ติดภาพจำหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจต้อง ก็คือถ้าหากว่าออกมาก็จะรอดูแน่นอนครับ ไงก็ จบแล้วนะครับกับการมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ Barbie Live Action ที่เป็นโปรเจกต์ที่หลายคนลืมว่าจะถูกสร้าง จนผมก็ลืมเหมือนกันมันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ถ้าหากว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ติเตียนกันได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Barbie อะไรก็แนะนำกันมาได้เลยนะครับในคอมเมนต์นะครับ ผมจะตามไปอ่านไปตอบให้นะครับงั้นก็ไปแล้วครับ